ผู้การแต้มไม่ทน แจ้งจับยูทูบเบอร์ปากแจ๋วไลฟ์ด่า ไม่ต้องเอากระเช้ามาขอโทษ ผู้การแต้มลุยฟ้องยูทูบเบอร์ชายหญิงปากแจ๋ว แจ้งข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา หลังโดนด่าชั่วเลว ลั่นไม่รับกระเช้าขอโทษ วันที่ 9 มกราคม ที่สถานีตำรวจนครบาลดอนเมือง ผู้การแต้ม หรือพลตำรวจตรีวิชัยสังประไพ อดีตรองผบชน.เดินทางไปแจ้งความเอาผิดชายหญิงปากแจ๋ว โดยเป็นยูทูบเบอร์อีก2ราย ในข้อหาหมิ่นประมาททำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ซึ่งทั้งสองรายได้ด่าตนเองว่าชั่วเลว การกระทำนี้ทำให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียง ซึ่งก่อนหน้าตนได้ร้องทุกข์กล่าวโทษไปแล้ว ซึ่งตอนนี้พยานหลักฐานสมบูรณ์ จึงได้เดินทางเข้ามาแจ้งความ โดยเป็นการแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา โดยมือปราบหูดำได้กล่าวอีกว่า ตอนนี้ตนมีพยานหลักฐานต่างๆ ที่ระบุว่าบุคคลทั้งสองได้มีการพูดจาให้ร้ายแก่ตนจริงๆ โดยจะนำส่งให้ศาลต่อไป ตนรับราชการมาเกือบ 40 ปี รับรางวัลมาเกือบ 20 กว่าครั้ง แต่บุคคลดังกล่าวกลับด่าว่าตนว่าชั่วว่าเลว อยากทราบว่าตนนั้นเลวอย่างไร ทั้งนี้คู่กรณีก็ไม่เคยติดต่อเข้ามา ซึ่งตนก็เป็นคนบอกเองว่าไม่จำเป็นต้องติดต่อมา ให้เรื่องไปถึงศาลค่อยว่ากัน ตนอยากทำให้เป็นตัวอย่างของสังคม ไม่ใช่นึกจะด่าใครก็ด่า แล้วมาขอโทษทีหลัง มันทำให้คนอื่นเขาได้รับความเสียหาย อีกอย่างปัจจุบันตนก็ทำงานเป็นอาจารย์ที่ต้องสอนผู้อื่น มันย่อมทำให้ภาพลักษณ์ของตนนั้นดูไม่ดีได้ นอกจากนี้ตนเองเป็นบุคคลสาธารณะ แต่ก็ไม่สมควรจะถูกกล่าวหาว่าชั่วหรือเลว วิพากษ์วิจารณ์ทำได้ แต่ไม่ใช่การหมิ่นประมาท จนทำให้ผู้อื่นเขาได้รับความเสียหาย หรือเกิดความเกลียดชัง ในส่วนของเรื่องการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย หากต้องเรียกตนจะนำเงินที่ได้ทั้งหมดบริจาคให้เป็นการช่วยเหลือแก่เด็กพิการทางสมอง ยืนยันไม่รับกระเช้าขอโทษ และจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด